ตอนนี้คณะรัฐมนตรีเคาะแล้วนะคะ โครงการหวยเกษียณค่ะ แปลว่าคลอดแน่นอนใช่ไหมเคาะแล้วเนี่ย
จะใช้คำว่าคลอดก็ได้นะ
<laughs> ทำคลอดเรียบร้อย
<laughs> คืออนุมัติคือเขาเรียกเคาะดีกว่าเคาะแล้ว
ค่ะ ในหลักการ
ในหลักการ
มาแล้วนะกำหนดสูงสุดเนี่ย
ครับ
เตรียมเงินไว้เท่าไหร่คะ
ก็เขาให้ limit คนละไม่เกิน 3,000 ไหมเหรอ
แล้วพี่จะซื้อเต็มไหม
ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนมีตังค์หรือเปล่า <laughs> แต่ตอนเข้ารายการได้คุยกับบกโจบกโจบอกว่า
<laughs> โอ้ย ระดับพี่รุดละ พี่โจเตรียมเท่าไหร่
แกเหลืออีก2 ปี
อ๋อ
<laughs> จะซื้อทันหรือเปล่าไม่รู้
ทันไหมนะก็ซื้อสูงสุดได้นะคะ
ครับ
เดือนละไม่เกิน
อ่า
3,000 บาท แล้วก็จะออกมาในรูปแบบของสลากดิจิทัลนะคะ
ครับ อ่า
ผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะ ถอนได้ตอนอายุ 60
อืม
พี่ยังเหลืออยู่ไหมฮะ
ยังเหลือสิ <laughs> นะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์ในนั้นเขาหรือเปล่าแต่หลายคนก็มองว่าโอ้โหฝ่ายค้านเขาแอนตี้นะเขาบอกเฮ้ยมันมอมเมาหรือเปล่า
อ่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ
มันมอมเมาไหม อะไรประมาณนั้นเพราะเมื่อก่อนทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็เคยมีโครงการในหวย2ตัว3ตัวมาก่อนแล้วก็เลิกไปไง
ค่ะ ค่ะ ใช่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 
สุดท้ายก็เห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็น
ค่ะ
เรื่องของคะแนนนิยมอะไรหรือเปล่าเขามองไปในมุมนั้น
ซื้อไปไม่เสียเปล่า
ใช่
นะคุณผู้ชมเอาวันนี้มาดูนายกรัฐมนตรีนะคะนายเศรษฐาทวีสินค่ะแถลงภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะบอกว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบในหลักการที่กระทรวงการคลังเสนอแนวทางในการส่งเสริมการออมทรัพย์ของสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชนะคุณผู้ชมเพื่อรองรับการเกษียณผ่านโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณเป็นสลากดิจิทัลนะคะผ่านช่องทางออนไลน์ซึ่งมีการจำกัดการซื้อสลากต่อคนได้สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนะคุณผู้ชมต่อเดือนนะคะโดยจำนวนเงินที่ซื้อสลากเนี่ยจะถูกเก็บไว้เป็นสะสมเฉพาะบุคคลค่ะโดยจะได้รับเงินที่ซื้อสลากคืนทั้งหมดในรูปแบบของเงินบำเหน็จเมื่ออายุ 60 ปีบริบูรณ์ค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่ารัฐบาลได้ใช้งบประมาณในการดูแลผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากโครงการนี้จะเกิดประโยชน์ในการส่งเสริมให้เกิดการออมรัฐบาลก็จะสร้างแรงจูงใจในระบบของเงินรางวัลนะคะและทำให้รัฐสามารถลดงบประมาณในการดูแลกลุ่มเปราะบางเฉพาะนี้ลงได้ค่ะฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
รัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการที่กระทรวงการคลังเสนอ เรื่องแนวทางในการส่งเสริมการออมทรัพย์ของสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อรองรับการเกษียณผ่านโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อออมยามเกษียณเป็นสลากดิจิตอล ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ จำกัดการซื้อสลากต่อคนได้สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน โดยจำนวนเงินที่ซื้อสลากจะถูกเก็บเป็นเงินสะสมเฉพาะบุคคล โดยจะได้รับเงินที่ซื้อสลากคืนทั้งหมดในรูปแบบของเงินบำเหน็จ เมื่ออายุ 60 ปีบริบูรณ์ นะครับซึ่งปัจจุบันสังคมไทยเป็น Aging Society นะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่รัฐบาลต้องใช้งบประมาณในการดูแลผู้สูงอายุเป็นจำนวนมาก โดยโครงการนี้จะเกิดประโยชน์ในการส่งเสริมให้เกิดการออม ซึ่งรัฐบาลสร้างแรงจูงใจในรูปแบบเงินรางวัล และทำให้รัฐสามารถลดงบประมาณในการดูแล กลุ่มเปราะบางเฉพาะนี้นะครับ
ให้ 10,000 รางวัลนะคะ รางวัลละ 1,000 บาท ก็ซื้อผ่านแอปพลิเคชันของกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอชนะคุณผู้ชมไปโหลดมาได้กอช ซึ่งเงินต้นทั้งหมดเงินต้นนะ จะเก็บเป็นเงินออมในบัญชีที่ทางกอช จะนำไปลงทุนในรูปแบบความเสี่ยงต่ำคือเขาเก็บเงินเอาไว้
ครับ
ถ้าเราถูกหวยเราก็ได้ไอ้รางวัลนั้น แต่ว่าเงินต้นเขาจะเก็บไว้ยังถอนไม่ได้
ใช่
ซื้องวดไปแล้วก็ถอนไม่ยังถอนไม่ได้นะคนที่ซื้อสลากเนี่ยจะถอนได้ตอนอายุ
อืม
60 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นพี่โจไม่ต้องกลัวหรอก
<chuckles> แซวพี่โจอีกแล้วพี่โจได้ใช่ไหม
ใช่ พี่โจบอกาเราเนี่ย
อ่าอ่า
ได้อยู่นะ
ครับ
ก็ซื้อก่อนเผื่อนี้ไงอาทิตย์ศุกร์นึงก็จะได้เท่าไหร่ล่ะ
อ่า ใช่
ได้รางวัลละ1 ล้านนะพี่โจซื้อไปก่อน โดยกลุ่มผู้ที่ซื้อเนี่ยจะซื้อได้ 3 กลุ่มด้วยกัน คนที่เป็นสมาชิกกอช แรงงานนอกระบบและผู้ประกันตนมาตรา 44คาดว่าจะสามารถจัดซื้องวดแรกได้ราวต้นปีหน้า ทีนี้มาดูคุณสมบัติขอขยายความนิดนึง
อืม
กอชเนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตน
เอาละทีนี้เราจะไม่ได้ก็เพราะตรงนี้แหละ
กอช
อ่า
กองทุนการออมแห่งชาติอันนี้เกิดขึ้นมารัฐบาลหลายสมัยแล้วนะคุณผู้ชม
ครับ
เขาจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่ให้คนที่เป็นแรงงานนอกระบบอย่างเช่นพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
พี่แท็กซี่
อืม
คุณแม่บ้านที่ไปทำงานแล้วนายจ้างไม่ได้จัดตั้งเป็นบริษัทอะ
เหล่านี้คือซื้อได้
เหล่านี้ซื้อได
ครั้บ
นะคนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตราปกติอ่ะ
อ่า ครับ
อันเนี้ยได้ไปสมัครเป็นสมาชิกกอชก่อนนะคะกอชนะซึ่งก่อนที่จะมีหวยเกษียณเนี่ยเขาก็มีให้ฝากเงินเหมือนกันนะพี่
อืม อืม
เดือนละ50 บาท
โอ้โห
เมื่อก่อนนะเรารัฐเติมให้อีกครึ่งนึง
ครับ
พี่ฝาก50หลวงเติมให้อีก50อ่ะ
เมื่อก่อนใช่ไหม
เมื่อก่อน
อ่า
ก็เติมให้อีกตอนนี้ก็ฝากได้อยู่เหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์สัดส่วนในการที่จะรัฐเติมให้นะ
อืมอืม ครับ
เป็นแรงงานนอกระบบพวกฟรีแลนซ์ต่างๆที่ไม่มีนายจ้างแบบว่าจ่ายเป็นเดือนอ่ะคุณก็มาสมัครตรงนี้ได้ผู้ประกันตนมาตรา40คือคนที่จ่ายเองถูกไหม
อ่า ครับ อืม อ่า
ก็คือแรงงานนี่แหละแต่ว่าจ่ายเองจ่ายเงินค่าประกันตนเอง
มาตรา 33มาตรา39ไม่ได้
บอกว่ายายไม่ได้
ไม่ได้ซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้นะคะ
อ่า แล้วก็ชัดเจนนะ
ค่ะเป็นพิรุธเลือกยังไงอยู่ในระบบหรือนอกระบบตอนเนี้ย
ก็เดี๋ยวต้องไปเช็คดูก่อนนะ
<laughs> อยากได้1 ล้านหรือเปล่า
เออ ก็จริงๆมันเป็นการสะสมถ้าเกิดเขาเคาะตรงนี้มาเนี่ยในหลักการแล้วเนี่ยเข้าใจว่าทุกคนก็อยากจะมีส่วนร่วมไง
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าซื้อไปแล้วเงินไม่เสียสูญไปไหนเขาก็เอาไปเก็บไว้ให้เรา
ค่ะ ใช่ เป็นเงินต้นของเรานั่นแหละ
ตอนเราอายุ60 เขาก็จะคืนให้หรือเปล่าแต่เผื่อจะถึง6ถึง60เนี่ยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
มันมีความเสี่ยงหรือเปล่าต้องดูนะ
ใช
บางคนก็เอ้ยฉันซื้อไปเยอะแล้วหลายปีแล้วเนี่ย
่ ค่ะ
จะเกษียณแล้วเงินยังอยู่หรือเปล่าตรงนี้มันจะมีหลักประกันยังไงเดี๋ยวทางรัฐบาลคงจะมาขยายให้ชัดขึ้น
ค่ะแต่พี่น้องแรงงานไม่ต้องน้อยใจนะอย่างที่บอกว่ากอชเนี่ยเขาเพิ่งจะมีเพราะว่า
ครับ
ผู้ที่เป็นแรงงานนอกระบบเนี่ยเขาไม่เคยได้รับสวัสดิการอะไรเลยนอกจากบัตรทองนะพี่เข้าใจป่ะ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนพี่ๆที่อยู่ในแรงงานในระบบเนี่ยพี่ๆมีสวัสดิการประกันสังคมอยู่แล้ว
ครับ
เวลาคลอดเราก็เบิกได้ถูกไหมชราภาพเจ็บป่วยอย่างเงี้ยเราก็เบิกได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นดีทั้งสองระบบไม่ว่าจะในระบบหรือนอกระบบนะเพียงแต่ว่าเขาก็จะมี
อืม อืม
option เสริมของเขาไป
ครับ
แต่ว่าสลากดิจิทัลในแอปเป๋าตังไม่จำกัด ไม่ซื้อไปเถอะหมายถึงว่าจะอยู่แรงงานในระบบนอกระบบถ้าอยากจะลุ้นหวยเนี่ย
อ๋อ อย่างนั้น อย่างนั้นไม่ได้สะสม
แต่ไม่ได้สะสม
<laughs> คือถ้าคุณ
แต่ก็ลุ้นได้เหมือนกัน
งวดนี้คุณไม่ถูกก็ไปเลยศูนย์ไปเลย
ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยเงินเขาสะสมให้
ค่ะ
แม้ว่ารางวัลมัน จะน้อยแต่มันก็ขยายไปได้หลายรางวัลเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ไม่น้อยนะ
เอาอย่างแบบถ้าไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
1 ล้าน1 ล้าน ถ้าเป็นรางวัลที่2
อ่า
10,000 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทแต่มีต้องหมื่น
10,000 รางวัลน่ะ
10,000 รางวัล
10,000 คนน่ะที่จะได้อ่ะใช่ไหม
ใช่รางวัลที่ 2เนี่ย
เออ
แล้วอย่างที่บอกว่าถ้ามันไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเหมือนเราเก็บเงินต้นเราไว้
ครับ อืม
เหมือนชีวิตเนี้ยทุกวันศุกร์เรามีอะไรทำให้อะดรีนาลีนมันหลั่ง
เออโอ้นี่ชอบมากเลยนะน้องแอนเนี่ย
<laughs> ถูกหวยไหม
background ที่เป็นรูปไอ้
ศาลเหรอ
พระแดงเนี่ย <laughs> เออมันเข้ากันดีนะ
แถวนี้มีไหม
มินี่ต้นโพหน้าบริษัทเนี่ยเออ
มีใช่ไหม อันนี้เราถ่ายจากออฟฟิศเราหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แต่ก
ไม่น่าใช่ใช่ไหม
็ดูอยู่มันใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะเออ
ค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวน้ำแดงก็วางเหมือนกัน
ใช่ใช่
ออฟฟิศเราเนี่ย
<laughs>